การทำสมาธิเคลื่อนไหว เป็นผู้มีสติระลึกนึกถึงความรู้สึกตัวในตัวเองเพื่อสติกับสัมปชัญญะ จึงมีคุณค่ามากสมาธิเคลื่อนไหวมันสิเฮ็ดให้เราต่อเนื่องได้ ทั้งว่าให้พวกเรานั่นน่ะเป็นผู้มีจิตหนึ่ง จิตหนึ่ง เพ่งไว้ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่ง เฮาสิประคอง สติคือความระลึกนึกถึงลมหายใจ แล้วก็ความรู้สึกตัวจึงเอิ้นว่าสติกับสัมปชัญญะ นึกถึงลมหายใจเป็นสติลมหายใจเข้าออกมั่งสัมปชัญญะคือรู้สึกตัว อันมีความรู้สึกตัว อันเกิดจากความไม่คิดไม่นึก ความรู้สึกตัวนี้เป็นปีติ เป็นปีติมันสิเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผาก ให้พวกเฮาเอามาตั้งไว้หม้องนี้ จริงๆมันตั้งไว้ได้หลายหม้องอยู่ดอกเพียงแต่ว่าตรงนี้มันง่ายกว่า มันง่ายเข้าใจได้ง่ายเกิดความรู้สึกง่าย บอกว่าทุกคนนั่นน่ะ พากันเอาตัวนี้แหละเป็นวิหารธรรมเป็น เรือนแห่งใจหรือที่อยู่แห่งความรู้สึกของเฮาเอง ตามธรรมดาแล้วคนเฮาสิมีความรู้สึกอยู่กับบุคคลสัตว์สิ่งของพอใจกับไม่พอใจ ในบุคคลสัตว์สิ่งของทรัพย์สมบัติต่างๆทั้งที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ มีวิญญาณกับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละที่ไม่มีวิญญาณกับพวกรถพวกหน้าพวก ต้นไม้เงินทองเนี่ย เราจะไปมีความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แต่อาจารย์นี้ เราต้องฝึกให้เป็นผู้มีสติ รู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะ อ่าแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดแบบเร่งรัดหรือว่าบ่เคร่ง เฮ็ดธรรมดาธรรมดาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เออขอให้มี ความคิดนึกเข้ามาถึงลมหายใจกับความรู้สึกตัวตัวเองในขณะที่ตัวเองเคลื่อนไหว เฮาสิเดินทางในอริยมรรคอย่างเงียบๆเดินทางกับอริยมรรค อย่างต่อเนื่องพร้อม บ่ต้องไปคิด เอาผลของมัน ให้อยู่ที่เหตุของมันให้อยู่ที่ต้นของมัน ต้นของมันคือ ลมหายใจเข้าออกมั่ง ความรู้สึกตัว ใน นิ่มๆนวลๆระหว่างกลางหน้าผากเฮาเองมั่งเนี่ย เราเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่งแม้ในขณะที่เคลื่อนไหว กายทำงานกายย่างเบิ่ง เออตาหูจมูกเบิ่งพุ่นเบิ่งพี่ได้กินนั่นได้กินนี่ แต่เฮาบ่มีความคิดนึกออกไปตามสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยิน เออ เสียงใดก็แล้วแต่ไม่มีความคิดไม่มีความนึกให้อยู่ในความรู้สึกอันนิ่มๆหน่วงๆในระหว่าง กลางหน้าผากเฮาเองนี่แหละ นั่นแหละ เป็นผู้ว่าขึ้นชื่อว่าผู้จั่งซี้เป็นผู้เดินตามอริยมรรคอย่างเงียบๆอย่างต่อเนื่องเด้ ทั้งเงียบทั้งต่อเนื่องบ่วือว่าฟูฝา เออบ่ได้ไปตั้งว่าเฮาจะเคร่งเครียดหรือเคร่งครัดด้วยข้อวัตรปฏิบัติเดินจงกรม สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนั่งสมาธิหลับตาอยู่จั่งซั้น อ่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงเอาไปตั้งไว้บ่ต้อง เออนี่ก็จึงบอกว่าให้เฮ็ดแบบเงียบๆแต่ว่าขอให้ต่อเนื่อง เออ <coughs> ถ้าเฮาเฮ็ดอยู่จั่งซี้โดยสมาธิเคลื่อนไหวจิตตั้งมั่น ในขณะที่กายเคลื่อนไหว ความคิดของเฮาของความคิดของเฮาล่ะจิตก็ได้ มันมาตั้งอยู่กับลมมั่งมันมาทำความรู้สึกตัวอยู่ในกายของตนเองมั่งนะ เออ บ่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิมากระทบ ทั้งตาทั้งหูทั้งจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เอ่ออารมณ์ความรู้สึกย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าเฮานั่น จดจ่ออยู่กับความรู้สึกในกายของเฮาเอง จดจ่อในความรู้สึกมันยังเกิดขึ้นจังสุขหรือว่าทุกข์หยังก็แล้วแต่ มันสิบ่ออกไปปรุงไปแต่งมันสิบ่ออกไปเข้าสู่อารมณ์เดิมๆ อารมณ์เดิมๆมีสุขมั่งมีทุกข์มั่งคือพอใจกับบ่พอใจนั่นเอง ถ้า อารมณ์ความรู้สึกพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้นั่นแหละมันก็ดับละ จึงขึ้นชื่อว่าเป็นผู้เดินตามอริยมรรคอย่างเงียบๆและต่อเนื่อง เออไม่ช้าไม่เร็วจริงมันอยู่ในนี่แล้ว เออมันอยู่ในพร้อมกันแล้วเด้ เออมันมันพร้อมกันแล้ว เรียกว่าบ่ต้องไปเร่งรัดอิหยังกับมันดอก แต่เฮ็ดแบบสบายๆ <coughs> พวกที่เฮาพวกเฮาฝึกฝึกไปแล้วนั่นน่ะ อยู่ในความรู้สึกแห่งกายเฮาเลย โดยที่เฮาเอาไปตั้งไว้ในความรู้สึกกายนิ่มนวล อ่าอยู่ในกลางหน้าผากก่อน หรือบางที่บัดนี้เฮาก็ เฮามีแค่ว่ารู้อยู่ในความรู้สึกว่า มันอยู่ในระหว่างกลางหน้าผาก ก็รู้อยู่บางที่มันก็ซ่านทั่วหัว เออเย็นล้ำลึกเข้าไปในกระดานหน้าผากกระดูกหน้าผากบางทีก็เย็นล้ำลึกเข้าไปสู่กลางสมองมั่ง เอ่อบางทีก็ความรู้สึกไอ้เย็นล้ำลึกนี่เคลื่อนไปสู่ระหว่างท่ามกลางหน้าอกมั่ง เออบางทีมันก็ไหลลงไปสู่ระหว่างกลางท้องมั่ง นี่ให้มีความรู้สึกตัวแบบนี้ แม้นกายจะเคลื่อนไหว แต่ว่าใจคือความคิดไม่ไม่ได้ไหวไปกับสิ่งที่ ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายสัมผัส อันเป็นของนอกคืออากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวจับนั่นจับนี่เดี๋ยวแข็งเดี๋ยวอ่อนมันก็รู้ในตัวของมันเองอยู่แล้ว เออมันเป็นอิหยังที่ โดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่ว่าความคิดของเฮา บ่เข้าไปปรับปรุงบ่ไปเปลี่ยนแปลงบ่ไปแทรกแซง เออบ่ไปต่อ ให้ยาวขึ้น บ่ไปตัดให้สั้นลง ความคิดของเฮานี่แหม ในความรู้สึกนี่นั่นแหละจึงว่าเออให้เฮาข้ามความสงสัย ข้ามความสงสัยไป บ่ต้องไปสงสัยว่ามันคือหยังชื่อว่าจังใดความรู้สึกนี้ เออตะกี้คือว่านุ่มนิ่มนุ่มนวลระหว่างกลางหน้าผาก เดี๋ยวก็คือขึ้นหัวขึ้นกระงอนมั่ง เนิบหน้าเนิบหน้าไปตามหัวตามกระงอนมั่ง เออแล้วก็ไหลลงไปในระหว่างท่ามกลางอกมั่งนี่แหละเอิ้นว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นสมาธิเคลื่อนไหว ที่ให้ผลอย่างที่ให้ผลดีมาก ให้ผลที่ว่า เออบ่ได้บื้อว่าบื้อฝา ขอให้เฮา มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธานี่คือความเชื่อแต่ว่าขอให้เชื่อตัวเอง เชื่อตรงไหนเชื่อตรงลมหายใจเชื่อตรงความรู้สึกนี้ เออแล้วก็วิริยะเนี่ย มีความเพียรประคองไว้พยายามบ่คิดไปทางใหม่คือประคองอยู่ในลมหายใจมั่งความรู้สึกมั่งเนี่ย เออ <coughs> นี่คือความเพียรค่ะ สติมันก็นึกของมันจังสี่อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะมันก็นึกของมันอยู่แล้ว สมาธิก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นในความสงบ นั่น เออ อันเป็นอุเบกขากับปัญญานั่นแหละบาดนี้เออ จึงบอกว่าทำไปเถอะเวลามันสิเป็นมันสิดึงดูดดึงดูดของมันเองดอก เรียกว่าศรัทธาพละวิริยะพละสติพละเนี่ย สมาธิพละและปัญญาพละ นี่พละหาสิบวกเข้ามาเองดอก มันจะเป็นเอง ให้มีตัวหนึ่งซะก่อนแล้วก็เพียรประคองเอาไว้ซื่อธรรมดาธรรมดาไม่เร่งเอาไม่เร่งเอาผล คนส่วนมากมันสิเร่งเอาผลด้วยการคิดมีออกแล้ว เออออกไปสร้างตัณหาและอุปทานแล้วไปหาอุปทานแล้วเด้เร่งเอาผลด้วยการคิดเด้อ อยู่จังสี่แค่ว่ามีความรู้สึกตัวอยู่กับลมมั่งอยู่กับอุณาโลมมั่งความรู้สึกนิ่มนวลมั่งเฮ็ดอยู่แค่นี้ เออรู้สึกตัวถ้ามันหายไปรีบกลับมาสร้างฐานใหม่คือลมหายใจ กลับเข้ามาในฐาน คือลมหายใจนั่นแหละ มันก็เกิดขึ้นใหม่ก็เฮ็ดไป หมู่ เราภิกษุนักบวชเฮาค่ะ บ่ต้องไป หวังเอาว่าเฮาสิเป็นโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์อิหยังดอก ขอให้เฮาสร้างเหตุอยู่กับเหตุของมันเพราะว่าเหตุกับผลมันอยู่นำกันอยู่แล้ว มันพร้อมกันอยู่แล้ว เหตุรู้ลมเข้าผลอาการปิติเกิดขึ้นใน กลางหน้าผากเฮานี่แหละที่เฮาตั้งไว้นั่นแหละมันก็อยู่นำกันแล้วในขณะนั้นนะในในเฮารู้ลมนี่หรืออุณาโลมเกิดขึ้นนี่ปึ๊บศีลเกิดแล้วเด้บ่มีความคิดในไปทำลายทำลายเบียดเบียนผู้ใดเลย เสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์บ่มีนี่เอิ้นว่าบริสุทธิ์เลยศีลนี่เฮาเอาบริสุทธิ์เลย เออมันเป็นซื่อมันซื่อได้ศีลที่จริงความบริสุทธิ์คือความปกติจิตไม่คิดไม่นึก อ่าไม่มีความรู้สึกที่รักหรือเกลียดใครพอใจหรือไม่พอใจไม่มีนี่ได้ศีลเป็นจังซี่เด้ นั่นเป็นซื่อมันที่เพิ่นใส่ถ่ายทอดถ่ายทอดความบริสุทธิ์ถ่ายทอดความในออกมาซื่อๆว่าเฮ็ดจังซั่นจังซั่นเด้อเออ หรือว่าสมาทานก็คือเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ฮู้เฮาก็เลยไปขอจากพระพระเพิ่นเลยบอกอย่าไปฆ่าสัตว์อย่าไปฆ่าคนเด้ออย่าไปฆ่านั่นฆ่านี่เด้อของสัตว์ที่มีเจ้าของหรือบ่มีเจ้าของอ่าสัตว์ที่มีเจ้าของก็มีโทษสองเท่า เออสัตว์ที่บ่มีเจ้าของก็มีโทษอยู่คือเก่านั่นแหละเนี่ยเพิ่นก็บอกพวกเจ้าสิเป็นคนอายุสั้นพลันตายเป็นคนมีความเจ็บความไข้ปวดป่วยอันนี้คำว่าสมาทานเป็นที่มาของว่าพระเพิ่นบอกบอกอานิสงส์บอกผลของมันนั่นแหละอานิสงส์ก็ดีถ้าพวกเจ้าไปเฮ็ดร้ายแบบนี้พวกเจ้าก็ได้ผลร้ายแบบนี้อายุสั้นพลันตายแบบนี้พิกงพิการแบบนี้เจ็บไข้ได้ป่วยแบบนี้ไปลักของเขาก็คือกันก็ว่าไป เลยเอิ้นว่าสมาทานตวิรัติ พวกนี้ขอจากพระเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ พระนี่คือผู้ละแล้วเพิ่นก็ให้ไปเพิ่นก็บอกแนวทางไป แหละ ประมาณเฮารู้อานิสงส์หรือว่ารู้ผลของมันแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็เป็นเจตนาตวิรัติเลยตั้งจิต ตั้งใจ ใจยังอยากฆ่าอยู่แต่ว่าตั้งใจไว้มื้อนี้วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำไปจำศีลหน้ากูเลยไปตั้งใจว่าอดเอาใจฆ่าอยู่แต่อดเอา เลยเอิ้นว่าเจตนาตวิรัติ เออ ตามธรรมดาแล้วความเคยชินของคน ยุงกัดมดกัด มันสิสูนขึ้นใส่บีบบี้มาโลดจังซี่นะ เออบัดนี้อ่ะอดเอานี่เลื่อนว่าเจตนาตวิรัติฝึกฝนตนเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงว่าเป็นสมุจเฉทวิรัติได้เป็นปกติ ง่ายๆบัดนี้ เออ แต่วิธีรัดสั้นในการที่รักษาศีล โดยบ่ต้องไปขอโดยบ่ต้องไปใดๆทั้งสิ้น ก็คือการรู้ตัวเองเข้ามาสู่ลมหายใจนี่เอง อ่ารู้ลมเข้ารู้ลมออกอาการปีติเกิดนี่บริสุทธิ์เลย เออผ่านเลยพวกนั้น เออแม้จะบริสุทธิ์ชั่วขณะขณะรู้จักบ่ มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย เฮาก็คือจังเฮาใส่เสื้อมั่งบ่ใส่เสื้อมั่งมันก็ยังดีกว่าที่บ่มีอันใดอันหนึ่งแล้วค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆ หมู่ภิกษุนักบวชเฮาก็อย่าออกจาก ความคิด อ่าคืออย่าออกจากสติสติคือ คิดถึงลมเข้าออกมั่งคิดถึงความรู้สึกในร่างกายตัวเองนิ่มๆนวลๆในตัวเองมั่งแม้มันสิเนิบหน้าขึ้นไปหัวรู้เฉยๆอย่าไปแทรกแซงอย่าสงสัย เอออย่าไปสงสัยแต่สงสัยนี่ออกทันทีนั่นความคิดไปออกแล้วปัญญาเลยบ่เกิดจากบ่ล่ะปัญญาคือละเด้ปัญญานั่น ก็ปัญญาก็คือละละก็คือรู้รู้ก็คือละเด้ก็รู้อยู่ว่ามันมีจังซี่มันก็ละพอแห้งแล้วเด้รู้อยู่ว่ามันนิ่มนวลนิ่มนวลอยู่กลางหน้าผากรู้อยู่ว่ามันนิ่มนวลอยู่กลางหัวมั่งรู้อยู่ว่ามันเย็นล้ำลึกเข้าไปในสมองมั่งก็รู้อยู่ตอนนี้นั่นแหละปัญญาก็มันรู้อยู่แล้วรู้ก็รู้ก็คือละนั่นเอง เออเป็นจังซั่น ฉะนั้นว่าเฮาบ่ต้องไปหาผลอิหยังมาทางใดดอกเออ ภิกษุนักบวชทั้งหลายเฮ็ดเท่าตายมันสิไปไสเด้อ จักบ่ล่ะมันสิไปไส เออคำว่าอรหันต์มันสิไปไส เออมันวางมือจากบาป มันปล่อยออกจากความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นตั้งแต่เฮาอยู่ในมรรคมันสิแห้งแล้วเด้ และเพิ่นจึงมีข้อวัตรปฏิบัติหลายๆอันหลายอย่างเพื่อบ่ให้เฮาไปคิด คิดอยากได้นั่นอยากเป็นนี้เพื่อเพื่อบ่ให้เฮาไปคิดเออบิณฑบาตเพิ่นก็ให้เฮาเหลียวเบิ่งแต่ในบาตร เออ จังซี่ว่าเนี่ยเอาเหลียวเบิ่งปลายดังเจ้าของเด้อนี่ก้มไปทุกมุกทุกมุกไปโลดเนี่ย เออถ้าตาเห็นมันมักคิดอยู่แล้วโดยความเคยชินหูได้ยินมันก็มักคิดอยู่แล้ว คิดไปทางดีกับบ่ดีพอใจกับบ่พอใจผิดหรือถูกมันสิคิดไปจังซี่ เพิ่นจึงมีข้อวัตรปฏิบัติแบบนี้ให้เฮา เดินก้มไป เอออย่าห่างออกในว่าหนึ่งของเจ้าของเองโดยทอดสายตาก็ว่าไปนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอเด้มันธรรมดาเด้เออการเดินก้าวการเยื้องกาย <coughs> และ นั้น บัดนี้เวลาเฮามาถึงแล้วเฮามาล้างบาตรเอาน้ำกลั้วบาตรล้างนิดหน่อยออกมาจังซี่นี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอเด้ เออ เฮาใส่ผ้าปิดบาตรนี่ก็เป็นความระมัดระวังก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอคือกันเด้บ่ให้สัตว์บ่ให้แมงลงไปนะ เออคือเขามาทักท้วงเฮานั่นแหละฝาบาตรมีทำไมไม่ปิดเอาผ้ามาปิดทำไม เออก็นั่นคือเขาบ่รู้เป็นแต่เหลือโตนนะเขาบ่รู้เด้นั่น เป็นจังซั่น ผู้บ่จักหยัง และ เป็นหยังจังปิดจังมีจังมีผ้าเอาไว้แต่เช็ดอาหารที่มันตกมั่งเช็ดปากมั่งเช็ดปากขอบบาตรมั่ง เออเพิ่นให้ระมัดระวังแล้วก็คำว่าพิจารณาอาหารนั่นมันเป็นเบื้องต้นโดยนัยยะซื่อๆได้ปฏิสังขายโยนิโสบิณฑปาตังเฮาสิฉันอาหารบิณฑบาตนี่ เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป มันเป็นเบื้องต้นที่เพิ่นบอกแค่นัยยะเดียว เออในความสันจริงๆเพิ่นให้ระมัดระวังเป็นหยังคือให้สันเป็นคำๆ เออ ให้ค่อยๆเบิ่งบางที่ปลามันมีก้าง เออก็ค่อยแคะเบิ่งเองเออเพื่อความอยู่สบายของตัวเองนี่แหละถ้ามันติดก้างติดคอตัวนั้นแล้วก็เบิ่งอาหารว่าอันใดย่อยยากอันใดย่อยง่ายเบิ่งพี่เด้ความละเอียดของมันอยู่พี่เด้ เออมันสิเป็นที่ลำบากกายบ่แล้วก็เป็นที่ลำบากผู้อื่นพร้อมบ่ถ้าเกิดว่าเจ็บท้องถ้าเกิดว่าก้างคาคอหรืออิหยังก็แล้วแต่มันก็ต้องได้แล่นไปพุ่นปีคือเก่านี่เด้ไอ้ความในของมันลึกล้ำละเอียดเข้ามามันเป็นตัวนี้เด้ ฉันบิณฑบาตแบบใดก็เลยนั่นแหละ มันจังให้มีข้อวัตรปฏิบัติอย่างต่างๆมันมาขีดขีดเบิ่งมัน สามพัน กว่าพุ่นเด้ สามพันสองร้อยห้าสิบ ข้อพุ่นเด้ ขีดเบิ่งอ่านได้นี่ก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอมุนเบิดละได้ไตรปิฎกเฮาเพราะว่าอย่างเฮาขีดเบิ่งแล้วเฮาสินับเอาจำนวนมันว่าศีลมันคืออีหยังเป็นใดน่ะบัดนี้เฮารู้จักแล้ว โอ้มันหลายโอ้มันยากกูรักษาลมหายใจอย่างเดียวโลดแต่ว่าอย่างอื่นก็บ่เฮ็ดเด้ล่ะจักบ่ล่ะรักษาลมหายใจอย่างเดียวจับขึ้นมาสู่จุดอุณาโลมได้แล้วเนี่ยศีลคือบริสุทธิ์เลยบัดนี้ความคิดนึกในการทำลายเบียดเบียนหยังเลยบ่มีเลยนี่แหละ หลายๆอย่างที่ว่าพวกเฮาภิกษุนักบวชทั้งหลายบ่ต้องไปจะต้องไปคิดเอาดอกผลมันขอให้สร้างเหตุเหตุคือลมเข้าลมออกเหตุคืออยู่ในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของตัวเองในขณะที่เคลื่อนไหวปัดตาดกวาดตาดไปกายไหวแต่ใจนิ่งจักบ่นี่กายไหวแต่ใจนิ่งนี่ต่างหากคือความรู้สึกของเฮาก็อยู่ในตัวเองของเฮามันสิไปใสคำว่าอรหันต์นั่นน่ะเฮ็ดอยู่แค่นี้บ่ต้องไปอิหยังมากดอกบ่ซั่นสิถามว่าเร่งรัดอิหยังกระดอกแบบคิดเอาพระอรหันต์มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้เออยังบอกอยู่มันเป็นแบบใดพระอรหันต์มันเป็นจังไดในความรู้สึกในความคิดของเฮามันเป็นองค์โลงองค์โลงบ่มันเป็นโล่งๆมันเป็นว่างๆบ่หรือมันเป็นจังไดเออถ้าว่ามันเป็นว่างๆนั่นคือมันบ่ว่างจักว่าล่ะเนี่ยก็เลยแค่อยู่แค่นี้อยู่ในความรู้สึกตัวเองเนี่ยเออมันนั่งมันนั่งดึงดูดไปมันจากศรัทธาธรรมดาก็เป็นศรัทธามีกำลังกล้าเรียกว่าศรัทธาพละก็ไปวิริยะจากมีความเพียรธรรมดานี่แหละประคองไว้แหละแค่ความเพียรธรรมดาเดี๋ยวมันจะเกิดความเพียรกล้ามันสิดึงดูดขึ้นไปพร้อมกันเออสติก็เร็วขึ้นเอ่อสมาธิก็ตั้งมั่นเร็วขึ้นปัญญาก็เร็วขึ้นคือกันตัวปัญญาเร็วขึ้นคือเห็นแต่ไม่คิดไม่นึกไม่รู้สึกเนี่ยเออสักแต่ว่านี่ปัญญาเห็นบ่ล่ะมันก็เลยดับไปล่ะเพราะว่าถ้าไม่คิดไม่นึกแล้วความรู้สึกพอใจแล้วบ่พอใจผิดหรือถูกสิเกิดขึ้นมาได้จังใดนี่เป็นจังซี่บ่มีความรู้สึกเด้อเอาล่ะพอ